สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาเรื่องของการเปิดไฟล์รูปภาพ เปิดแล้วไม่แสดงนะครับ เป็นยังไง จะปรากฏข้อความเหล่านี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปแก้ปัญหาเรื่องของตรงนี้กัน อันดับแรกนะครับ ให้เราไปที่ปุ่ม Start คลิกขวา หาเมนู Search พิมพ์คำว่า Service ซึ่งตรงนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ เราอาจจะพิมพ์คำว่า Service ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับ ให้เข้าที่ปุ่ม Service ครับ ให้เราไปค้นหานะครับ ค้นหาคำว่า Windows License นะครับ Windows License Manager ตัวนี้นะครับตรงนี้ให้เราทำการดับเบิลคลิกครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ คือการตั้งค่าตรงนี้ ตอนนี้มันทำการปิดอยู่ โปรแกรมมันปิดอยู่ คลิกเข้าไป ไปตั้งให้เป็น Automatic เสร็จแล้วให้เข้าในส่วนของ Apply ก่อนนะครับ คลิกที่ Apply ก่อน Apply เสร็จแล้วคลิกตกลงครับ เรียบร้อยแล้วครับ ไปปิดหน้าต่างออกได้เลย เข้าไปดูในส่วนของรูปภาพของเราครับ เมื่อกี้นี้เปิดไม่ได้ ลองใหม่ครับ โอเคได้แล้วครับ สามารถดูได้ทุกรูปเลยทีนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ